ปัญหามดขึ้นถังขยะบ่อยๆ ถ้าคุณไม่อยากฉีด ดี ดี ที นะ อีกตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับ ป้องกันมดได้ดีมากคือแป้งนะครับ แป้งที่เราเอาไว้ทาตัวนี่แหละ เพราะว่าบางทีเรามีสัตว์เลี้ยงใช่ไหม บางคนอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว หรือบางบ้านมีเด็กเล็กเนี่ย เราก็ไม่อยากที่จะฉีดยาฆ่าแมลงบ่อยๆ เพราะว่าฉีดแล้วเนี่ยบางทีมันไปตกค้างนะครับ ตามบริเวณพื้นหรือว่าบริเวณผนังครัวอะไรแบบเนี้ย ฉีด ดี ดี ที บ่อยๆ ก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ เรามาลองเปลี่ยนเป็นแป้งก็ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นแป้งเนี่ย มันไม่ฆ่าน้องมดด้วยนะ ใครที่เป็นสายธรรมะธรรมโมไม่อยากจะฆ่ามดเนี่ยใช้แป้งก็ดีมากครับ จะใช้เป็นแป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นแป้งเด็กแคร์ แป้งเบบี้ไมล์ อย่างผมเนี่ยใช้เป็นแป้งตางูนะ แล้วผมก็ใช้ไอจานอันเนี้ย จานอันนี้ปกติเขาเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ก็เอาไว้ป้องกันมดโดยเฉพาะ แต่ผมขี้เกียจใส่น้ำ เพราะว่าใส่น้ำแล้วเดี๋ยวยุงมาไข่ แล้วก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ผมก็เลยใส่เป็นแป้งซะเลยนะครับ ใส่เป็นแป้งแบบนี้อยู่ได้นาน แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ป้องกันมดได้ดีมากครับ